ครับมาแล้วครับขบวน 518 ครับ อุดรธานีหินลับกำลังจะผ่านสถานีมวกเหล็กครับ เรามาดูกันนะครับวันนี้จะได้โดเรมอนหมายเลขอะไร น่าจะ 70111 หรือเปล่า ไม่ก็ 12 ไปแล้วครับขบวน 518